สวัสดีครับ อยู่กับช่องติณพาชิล วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft ช้าง นี่วันนี้นะ หมดแรก เข้าไปเลย นี่ ไปนึงนะ นี่ สวยไหม เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย